สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center ครับ ต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับในกลุ่ม About ครับ เราก็มาเจอกันแบบนี้ฮะ ทุกวันจันทร์แล้วก็ศุกร์นะ ช่วงหัวค่ำนะฮะ2ทุ่ม3ทุ่มประมาณนี้แหละนะครับ เรามาพูดคุยกันสบายๆในกลุ่มนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่ทาง YouTube คุณสามารถขอเข้าร่วมกลุ่มได้ผ่านลิงก์นะฮะที่อยู่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้แล้วในกลุ่มเนี่ย นอกจากจะมีคลิปเหล่านี้แล้วยังมีอัปเดตข่าวสาร แล้วก็ยังมีการสอนการใช้ robot trade นะครับในการทำ day trade แบบปลอดภัยนะฮะ เราไม่สอนในเรื่องของการเทรด future นะ จะเป็นการเทรดแบบ spot นะครับ เป็นการซื้อสินทรัพย์จริงๆ ซื้อไว้ถือครอง หรือคุณจะทำ day trade ก็ได้บนความเสี่ยงต่ำครับ เพราะว่าเป็นเทรด spot ไม่มีพอร์ตแตกแต่มีติดดอยแน่นอน 1,000,000%นะครับผม ก็เอาเป็นว่าเราสอนให้คุณใช้งานพวกเครื่องมือเหล่านี้อย่างมีสติครับ ไม่ได้เชิญชวนว่าจะต้องมาแบบลงทุนหรือเทรดอะไรด้วยแบบความโลภนะ ไม่ควรนะฮะ ที่สำคัญให้ใช้เงินเย็นเท่านั้นนะครับ ในการมาเทรดนะหรือมาลงทุนนะครับผมก็ผมเนี่ย ต้องย้ำเลยนะฮะว่าอยากจะ สนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยนะฮะรู้จักการ เขาเรียกว่าเรียนรู้เกี่ยวกับ Cryptocurrency รู้จักการลงทุนแบบระยะยาวครับ ถือครองในระยะยาวครับ เป็นการโฮเอาไว้ถือเอาไว้นะครับ โดยการเหมือนเงินออมมาฮะออมไว้ระยะยาวเพราะอะไร เพราะระยะยาวเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะชนะ มีโอกาสได้กำไรในตลาดนี้แน่นอนอยู่แล้ว มีโอกาสนะฮะโอกาสสูงด้วยนะครับ เพราะว่าสถิติมันบอกแบบนั้นในหลาย ๆ เหรียญเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบในเรื่องของ Cryptocurrency ก็ยินดีต้อนรับเข้ามาในกลุ่มกันละกันนะครับ วันนี้เราจั่วหัวไว้ว่า Bitcoin มีโอกาสกลับไปแตะ 50,000 เหรียญนะฮะทำไมผมจึงพูดแบบนั้น เพราะว่านะฮะพอเราเห็นในเรื่องของสถานการณ์สงครามยูเครนกับรัสเซียแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามที่มันมีการถล่มกันนะมันมีเรื่องของการเจรจาที่เกิดขึ้น มันมีเรื่องของกระแสการ ถูกอายัดบัญชีนะฮะถูกแบนจากนานาประเทศ คนในรัสเซียเองก็ใช้เงินไม่ได้ คนในยูเครนเองก็ถอนเงินลำบาก กระแส Cryptocurrency มันจึงพุ่งกลับมาในทันที เพราะตอนนี้เนี่ยคนในรัสเซียยูเครนเองก็เริ่มมาถือครอง Bitcoin และเหรียญอื่นๆนะฮะอย่างเช่น Ethereum นะฮะ USDT นะครับแล้วก็มีการรับบริจาคต่างๆเป็น Cryptocurrency รวมถึงการที่ยูเครนเนี่ยจะออกมา ระดมทุนเพื่อที่จะทำ NFT นะครับออกมาขายเพื่อที่จะรับบริจาคนะครับ คนในรัสเซียเองตอนนี้นอกจากที่จะออกมาต่อต้านทางรัฐบาลอย่างปูตินแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากมาเผาพาสปอร์ตแล้วนะคนรัสเซียเองก็โอ้โหตอนนี้เนี่ยกราฟพุ่งสูงมากคือ เทกันเข้ามานะเพื่อเปลี่ยนเงินสดเปลี่ยนทุกอย่างให้มันมาเป็นพวก Cryptocurrency กันมากขึ้นครับเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าการที่จะถือเงิน fiat หรือว่าทองคำนั่นเองนะครับ ก็น่าจะเป็นคำตอบมุมหนึ่งอ่ะที่ชัดเจนมากๆแล้วว่าถ้าในโลกนี้เนี่ยเกิดสงครามจริงๆ สภาวะแบบนี้เนี่ยคุณควรถือครองสินทรัพย์อะไรนะครับ ก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดสงครามใหญ่กว่านี้ก็แล้วกันนะให้มันเล็กๆอ่ะนะให้มันเล็กๆแล้วก็จบๆไปนะฮะสันติภาพจงบังเกิดเถอะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังมีผลต่อกราฟในตลาดนะครับเราเห็นว่า พอมีการถล่มกันมันก็มีการตกของกราฟใช่ไหมร่วงไปแล้วอยู่ดีมันก็พุ่งกลับมาฮะเพราะว่าคนเขาสนใจกันมากขึ้นราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ 40,000 นิดๆละขึ้นไปแตะ 45,000 ลงมาประมาณ 41,000 นะครับ มีไม่รู้สิผมคาดไว้เพราะว่าดูจากหลายๆแหล่งนะแหล่งข่าวหลายๆแหล่งนะฮะ มันมีโอกาสกลับไปแตะ 50,000 เพราะไอ้สงครามตรงนี้แหละนะครับมันมีโอกาสครับยิ่งคนเริ่มเชื่อมั่นกับ Cryptocurrency มากเท่าไหร่นะครับคน จำนวนหนึ่งเลยที่ไม่เคยเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยเข้ามาโดดเข้ามาในวงการคริปโตเมื่อไหร่นะฮะในตลาดเงินคริปโตเมื่อไหร่ มันยิ่งทำให้จำนวนผู้ถือครองมากขึ้นครับความต้องการมันก็ยิ่งสูงขึ้นราคามันก็จะดีดขึ้นไปได้เช่นกันเป็นไปได้ฮะที่เราจะเห็นตัวเลข 50,000 และก็ผมก็ยังหวังนะฮะว่ามันจะมีตัวเลข 100,000 ในปีนี้นะแสนเหรียญในปีนี้ฉะนั้นเนี่ยใครก็ตาม ที่เป็นสาย day trade อ่ะคุณอาจจะมาเล่นระยะสั้นนะก็ดูกันแล้วกันว่าวันไหนกราฟมันตกมันขึ้นมันอะไรก็ว่ากันไปใช้ robot ให้เป็นนะฮะโอกาสดอยมีอยู่แล้วแต่ถ้า กราฟมันจะกลับมาจริงนะฮะเหมือนที่หลายๆสื่อหลายๆแขนงเขาวิเคราะห์กันเนี่ยนะครับ คุณก็มีโอกาสทำกำไรได้จาก robot นะฮะในการทำ day trade แต่คนที่อยากจะถือ Bitcoin เอาไว้เป็นแบบ hard asset นะเป็นสินทรัพย์ที่แบบถือยาวๆเลยนะเผื่อวัน ที่อีก10ปีจากนี้15ปีจากนี้20ปีจากนี้แล้วลูกโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ครับที่เราจะเห็นว่าเฮ้ยณวันนั้นวันนี้คุณอาจจะซื้อในราคาหนึ่งสมมติว่าวันนี้มันล้านกว่าบาทอ่ะล้านสี่ล้านประมาณนะล้านสามล้านสี่ คุณอาจจะเห็นวันหนึ่งมันไปที่ราคาบิตคอยน์ละ20ล้านก็ได้30ล้านก็ได้ อันนี้ตอบไม่ได้ฮะแต่บอกเลยคนที่ใจเย็นและรอได้ ก็มักจะเป็นผู้ชนะเสมอใน ทุกตลาดการลงทุนอันนี้ผมกล้าพูดนะเพราะว่าเห็นมาหลายเคสแล้วครับ นะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็รอได้นะครับก็หวังว่าคุณจะ ลงทุนอย่างมีสตินะเทรดอย่างมีสตินะครับรู้จักทำ money management นะบริหารเงินบริหารความเสี่ยงนะ risk management นะครับ แบ่งเงินแบ่งสัดส่วนให้ดีนะครับอันไหนจะ day trade อันไหนจะถือครองยาวๆโฮไว้นะครับ แบ่งเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะ และช่วงนี้นะครับอะไรไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องนะเอาเงินสดเนี่ยเก็บเอาไว้กินข้าวนะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ต้องรีบช้อปปิ้งอะไรกันช่วงนี้ ไม่ต้องแบบอุ้ยซื้อของที่มันฟุ้งเฟ้อเกินไปนะครับ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์โลกจะเป็นอย่างไร โรคระบาดยังไม่จบ สงครามก็กำลังเกิดขึ้นนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ในยุคนี้ยุคที่โคตรจะเดาทางได้ลำบากเลย มันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับผม ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วก็ รักษาจิตใจให้แข็งแกร่งด้วย อย่าไป เขาเรียกอะไรสนใจกับข่าวที่มันลบๆมากจนเกินไป ข่าวดราม่าอย่าไปติดตามติดกันจนโอ้โห เสียเวลาจนเกินไปฮะ สนใจชีวิตตัวเอง เป้าหมายตัวเองปากท้องตัวเองกันให้มากๆด้วยนะครับผมฝากเอาไว้กันแล้วกัน เจอกันใหม่คราวหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ